ประชุมคณะกรรมการการดำเนินงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการเสนอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด วันศุกร์ที่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุม สามทับหนึ่ง เทศบาลนครนครสวรรค์นายสิทธิเกษมนิโรธนรัตน์ประธานในการประชุมคณะกรรมการการดำเนินงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการเสนอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด สองห้าเจ็ดหนึ่ง และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด สองห้าเจ็ดหนึ่ง โดยมีดรพินโยนิโรธนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์ นายปัณณทิเศษภูริพารองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ประธานชมรมกีฬาผู้แทนชมรมกีฬาต่างๆ และคณะทำงานผู้เกี่ยวข้องร่วมในการประชุม
ประชาชนชุมชนผู้บริหารเทศบาลคณะครู นักเรียนร่วมถวายเทียนจำนำพรรษาวัดช่องคีรีศรีสิทธิวราราม วันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุรวิทย์นิโรธธนรัตน์เป็นประธานในพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาณวัดช่องศรีสิทธิวราราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครสวรรค์นักเรียนประชาชนในชุมชนร่วมกันถวายเทียนจำนำพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษา